มาดูเรื่องราวของสาวนักร้องรถแห่คนนี้
อืม
นะครับนอนอยู่ในบ้านดีๆเกือบโดนข่มขืน
ข่มขืนเลยเหรอ
เกือบโดนข่มขืนคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีหนุ่มหื่นข้างบ้านนะครับมายืนอยู่ปลายเตียงแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะ
เออ เฮ้ย
ที่สำคัญเอามือมาลูบขาน้องด้วยเลยสิ
ว้า
โอ้โหนี่ฮะคือหวาดเสียวเหลือเกินมันไม่ได้เสียวนะแต่หวาดเสียวครับเหตุการณ์นี้ครับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเอามาโพสต์ไว้ครับเป็นอุทาหรณ์บอกว่านี่
เออ What
เอาจริง คนรู้จักข้างบ้าน
คนรู้จักด้วย
ถ้านับสั่งจริงก็เป็นญาติกันด้วยซ้ำ
ฮ่า
<laughs>
แต่ดูเราเบอร์ภาพผู้หญิงแล้วก็รู้ว่าเธอสวยอยู่นะ
นี่ครับน้องบอกว่าน้องนอนอยู่ในบ้านดีๆนะครับบ้านน้องอยู่ที่ตำบลขี้เหล็กจังหวัดร้อยเอ็ดครับ น้องเป็นนักร้องประจำรถแห่ไง
อ่า
หน้าตาก็ต้องสวยหน่อยนะฮะ
ใช่เสียงดี
หลังเลิกงานปุ๊บนะ ซักผ้าเรียบร้อยนะครับก็เข้านอนเพลียไง
อ่า ค่ะ
มารู้สึกตัวอีกทีเอ้าคล้ายๆกับว่ามีคนมาอยู่ปลายเท้าแล้วและเป็นผู้ชายแก้ผ้าล่อนจ้อนน่ะ
ทงเทงมาเลยเหรอ
โทษเด้งเลย
นี่พร้อมเสียบเลยใช่ไหม
นะฮะ
ว้ายัดเยียดความเป็นผัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือ นี่แหละครับตั้งเดมาเลยฮะ
โอ้ยคุณปิ๊กโอ้โห
น้องบอกว่าตั้งเดมาเลยโอ้น้องหวาดเสียวเหลือเกินที่สำคัญเอามือมาลูบต้นขาน้องด้วยเลยสิ
เห็นภาพ น่ากลัวนะ
น้องบอกว่าหนูไม่ได้แบบอยากให้มันมาแบบมันลูบต้นขาเลยมันมาลูบต้นขากะให้หนูมีอารมณ์ด้วยหนูไม่ได้มีอารมณ์กับมันนะครับสุดท้ายคุณผู้ชมครับนี่น้องพยายามหนีนะ
เออ เออ
แต่มันก็ตามครับกระชากแขนไว้เลย
น่ากลัว น่ากลัวมาก
ขึ้นคอมแล้วด้วย
ว้ายจริงเหรอ
จริง ขึ้นคอมแล้วด้วยแต่น้องบอกว่า พี่อย่าทำอะไรหนูหนูมีเมนอยู่
อ๋อ
ไม่เชื่อลองดูก็ได้
แล้วมีจริงๆไหม
แล้วมันล้วงดู
ว้าย
มีเมนอยู่
โอ้โห
น้องก็เลยรอดนะฮะหวุดหวิดเลยทีเดียว
โชคดีของเมนมา
นี่ครับ แต่มันยังไม่ได้หนีไปไหนนะ
เอ
มันเฝ้าน้องอยู่บนเตียงกับน้องนี่แล้วก็สารภาพบอกว่าพี่ก็แอบดูแอบชอบน้องมานานแล้วนะก็รู้สึกทนไม่ไหวเห็นน้องนอนอยู่บนเตียง
อ เออ อืม
เห็นแล้วมันทนไม่ไหวจริงๆ
เราเข้ามาได้ยังไงถึงห้องขนาดนี้
ปีนหน้าต่างเข้ามา
โห
ปีนหน้าต่างเข้ามาหลังจากนั้นฮะน้องก็พยายามจะหว่านล้อมเจรจาให้แบบไอ้หนุ่มหื่นคนนี้มันตายใจและยอมออกจากบ้านไปใช่ไหม มันก่อนออกบ้านเนี่ย ก่อนจะเดินออกไปเนี่ยมันขู่ด้วยนะอย่าบอกใครนะไม่งั้นเดี๋ยวข้ายัดถุงปุ๋ยนะอย่าบอกเลยนะรูดซิปปากเลย
อ่ะ ว่า อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นน้องกลัวไม่กล้าโทรไปบอกใครเลยได้แต่ส่งข้อความไปหาทั้งเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าให้เพื่อนเนี่ยโทรไปหาพ่อแม่น้องให้หน่อย
เออ
พ่อแม่น้องมาถึงเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าพ่อโกรธมากเลยครับถึงขนาดว่ายิงปืนขึ้นฟ้าขู่หน้าบ้านเลย
อ่า อ่า
ไอ้หน้าตัวไหนเนี่ยที่มันแบบว่าจะมาข่มขืนลูกสาวกู
เออ
นะเอาปืนยิงขึ้นฟ้าเลยฮะ
เออ
ขู่เลยเนี่ย
เออ
นะครับส่วนแม่ของน้องครับก็เลยพาน้องไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงน้องนิดนึงครับ
แล้วทีนี้หนูก็เลยถามว่า พี่กินน้ำหรือเปล่าหนูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วหนูปวดฉี่หนูจะไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยบอกว่ากินสิอุ้ยทำไมรู้ใจจังเลยอย่างเงี้ยหนูเลยบอกว่าจะไปนอนยัง พรุ่งนี้หนูไปทำงานนะเขาบอกว่าไม่เดี๋ยวนั่งเล่นในห้องเป็นเพื่อนไม่ทำอะไรหรอก หนูก็เลยว่าไม่สิไม่ได้หนูยิ่งเป็นประจำเดือนหนูหงุดหงิดนะพี่พูดให้รู้เรื่องสิเราสัญญากันแล้ว เขาก็ เดี๋ยวรอเป็นเพื่อนไม่เป็นไรหรอกเขาพยายามแบบเขาพยายามจะอยู่ตรงนั้นนะคะพี่
นี่ส่วนแม่น้องนะบอกว่าตอนแรกที่ลูกสาวเห็นพ่อกับแม่เนี่ยกลับมาช่วยที่บ้านนะ
เออ
ลูกสาว ร้องไห้แล้วก็โผไปกอดแม่กับพ่อเลยฮะ
เออกลัวเนาะ
ตัวสั่นไปหมดเลยฮะน้องกลัวเลยทีเดียว
อืม
ขณะเดียวกันนะอย่างที่บอกไปไอ้หนุ่มหื่นคนนี้แม่บอกว่า ถ้านับศักดิ์จริงมันก็เป็นญาติกันนะเนี่ยที่ผ่านมามันเข้ามาขโมยของในบ้านหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่เอาเรื่องมัน
อืม โอ้โหแสบ แสบอยู่นะ
ก็ญาติกันน่ะก็ไม่อยากเอาเรื่องครับไอ้ครั้งนั้นมันแค่แบบขโมยของอ่ะแต่นี่มันจะข่มขืนลูกสาวแม่แม่ยอมไม่ได้ครับ
เออ เออ
ส่วนชาวบ้านครับบอกว่าก่อนหน้านี้ไอ้หนุ่มหื่นคนนี้มันเป็นช่างซ่อมรถนิสัยดีด้วยนะแต่หลังๆมันติดยากลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับต้องกินยาเป็นประจำนะ
อืม
ก็จะมีเจ้าที่อสม.เนี่ยคอยมาตรวจเยี่ยมใช่ไหมกินยาครบหรือเปล่าแต่หลังๆดูท่าแล้วมันน่าจะกินยาไม่ครบก็เลยอาการกำเริบแบบนี้นะครับ
อืม อืม
ที่สำคัญบอกตรงกันเลยบอกว่า
อืม ว่า
มันชอบไปขโมยของตามบ้านของชาวบ้านแถวๆนั้น
อ่า
หาเงินไปซื้อยามาเสพครับ เอาคุณผู้ชมครับระหว่างที่นักข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปทำข่าวที่ว่านี้ขับผ่านบ้านของไอ้ตัวหนุ่มหื่นที่ว่านี้
ไหนหลังไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวดูดีๆฮะมันใส่เสื้อสีแดงยืนอยู่ในบ้าน
อ่า อ๋อนี่อ๋อ
ยืนอยู่กับเพื่อนมัน แต่เราก็ไม่อยากเข้าไปหามันฮะ กลัวมันเหมือนกันกลัวมันเหมือนกันเดี๋ยวเราให้ตำรวจจัดการมันเองแล้วกันนะ
เออ
อ๋อ
ไหนเขาส่องดูยังไงเห็นเพื่อนด้วยอ่ะ
นี่นะฮะเนี่ยจังหวะที่ขับรถผ่านฮะนักข่าวของเราตาไวนะเนี่ย
ไหนวะ เออนี่อ๋อนี่ไงนี่ไงเสื้อแดงเสื้อแดงนี่ไง
เห็นไหมเสื้อแดงยืนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
นักข่าวก็ว่าอ่ะ ก็เดี๋ยวรอตำรวจแล้วกันไม่อยากยุ่งกับมัน
อ๋อ โอ้แต่แจ้งความแล้วนี่ใช่ไหมคะ
แจ้งความแล้ว
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอ้โอเคหลักฐานมันก็แค่คำบอกเล่าจริงๆแต่มันก็เป็นความ ตกใจของผู้หญิงอ่ะเพราะฉะนั้นตำรวจต้องจัดการด้วยเป็นบุคคลอันตรายในพื้นที่นะทำไม่ทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะคะแต่ถึงกับโทงเทงแก้ผ้ายืนปลายเตียงแล้วขึ้นคล่อม
ใช่ อืม โอ้ยน่ากลัว
ชื่นชมผู้หญิงเอาตัวรอดได้ยังไงก่อนเขาพร้อมเสียบขนาดนั้นแล้ว
เขาบอกเขามีเมนเขาบอกเขามีเมน
แล้วคุยเนาะคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะ
โชคดีมากๆแล้วจริงๆนะเป็นญาติกันด้วยอ่ะอันนี้มันยิ่งน่าเกลียดเข้าไปใหญ่มันเป็นญาติกันแล้วทำกันแบบนี้หรอ
โอ้โห จริงจริง จริงโอ้ตะล่อมให้เหี่ยวได้นี่ถือว่าเก่ง
โอ้คุณก็แบบว่า เมื่อกี้เราก็บอกใช่ไหมแข็งเลย
ไม่เราไม่ได้พูดคำนั้น
ยืนทงเทงอยู่เลยนะ
เราไม่ได้พูดคำนั้น
เราพูดเองเราพูดเอง
เธอบอกว่าเดอะไรก็ไม่รู้เธออ่ะ
แล้วนี่ แล้วเรายอมรับว่าเราพูดว่าตอนนี้ตั้งเดทเลยแต่เธอพูดคำว่าเหี่ยวนะ แหมทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็พูดจาชงช่างซะขนาดนั้น